วิวสวยจังเลยเนอะ
ใช่ครับวิวสวยมากเลยครับ
โอ้ยดูเขานู่นดิสวยนะเนี่ย
เขานู้นก็สวยครับ
มีนกอะไรด้วยนะ
ใช่ครับ
อุ้ยน้ำน่าเล่นจังเลยอ่ะอาบน้ำกันเถอะ
ได้เลยครับ
เรามีครีมอาบน้ำมานำเสนอด้วยแหละ นี่เลยค่ะครีมอาบน้ำสูตรน้ำผึ้งบ้านพุบอน
เราสามารถสั่งซื้อได้จากที่ไหนครับ
ที่เพจนี้เลยนะคะ